เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็ทั่วไป แล้วก็เกี่ยวกับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการเลย แล้วยังสามารถเพิ่มอีโมจิได้ด้วยนะ น่ารักเกิน พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดล็อกหน้าจอ กดที่หน้าจอค้างไว้ กดที่ปรับแต่ง เลือกหน้าจอล็อก กดเพิ่มวิดเจ็ต แล้วก็เลือกแบตเตอรี่ จะมีให้เลือกสองอันนะ เลือกอันที่มีชื่อเราได้เลย แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลย เข้ามาที่นาฬิกาของเราเลย แล้วก็เลือกนาฬิกานับถอยหลัง แล้วก็กดอันนี้เลย เมื่อหมดเวลา แล้วก็เลือกหยุดเล่น แล้วก็ตั้งเวลาได้เลยนะ จะให้เพลงหยุดเล่นตอนไหน เลือกได้เลย มาดูกันเลยดีกว่า
ของฉันไม่เท่าไร แค่ได้เจอหน้าเธอบ่อยๆ
เห็นไหมเพื่อนๆ แค่นี้เพลงก็หยุดเล่นเองแล้ว เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนหาคำว่าเพลงได้เลย แล้วก็กดหาคำว่า อี คิว กดเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า Late Night เท่านี้เวลาหวานใจแชทมา ก็จะได้ยินเสียงดังขึ้นแล้ว เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบทริคแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามที่ ufriend ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย